สวัสดีครับนานาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้ ผมจะพามาอัปเดตอาการไอ้เจ้าเจ็ดไฟเนาะ ดูนกเฉลยครับ นี่ได้มาวังนี้ครับ เพราะนั้น นี่ครับตัวนี้ได้มาจากไหนวะ ผมดูขวาครับอ๋อ ตัวนี้ได้มาจากไอ้ วังที่เฉลยคากวังนี้ครับ ที่ไปดูแล้วมันติดเลยเนาะนี่ครับตัวนี้ครับปอกขาสีเขียวนี่ครับ อันเจ้าปอกขาสีแดงนี่มาจากนู่นครับนี่ครับบัวใหญ่ครับ นี่ พวกตัวเก่าเนาะที่อยู่ในกรงครับ มันเป็นเบื้อเนาะกล้องผม นี่ครับตัวที่ได้มาวันนั้นครับ จากกับตัวผู้ตัวเมียครับ มันเข่าไปบินเข่าไปผมเห็นแต่บินเข่าไปปั๊บกระโดดขึ้น ถึงคอนเลยครับนกต่อคูครับ มีเถียงจ้าคำเลยนะน่าอาจารย์ทุกท่านครับ เดี๋ยวพาไอ้เจ้าเจ็ดไฟลงมาดูครับเนี่ย เงียบจ่อยเลยนะน่าเอ้ย โอ้แป๊บนึงครับ นี่ครับ ลงมาอัปเดตให้อาการให้ดูเนาะไงครับปีก ทางขวานี่ครับเริ่ม เริ่มเต็มแล้วครับขนหลอดครับ ดูหางดูขากไอ้ไฟ ไปดูไปพอดูหางหนึ่งเดียว นี่เออนี่ครับหางรัดนะครับ สองอาทิตย์ครับ แต่วันที่โดนเนาะ ครับ สนับปีกกำลัง กำลังสวยครับ กำลังกลับคืนนะครับ หางครับกำลังออกมาได้สองนิ้วสามนิ้วแล้วครับ เจ้าเจ็ดไฟเนาะ โดนของใหญ่เนาะนานาเนาะ โอ้ยดีไม่ตายครับ ข้าวเปลือกหัวหารข้าวฟางหมดเนาะ เม็ดวินเล็ดหมดครับ นี่ครับไอ้สองกุ๊กครับ เอาไปแล้วครับขันดีครับแต่เดินไปไกลใต้ต้นไม่ได้เลยนะนาอาจารย์ทุกท่านครับโอ้ย ดินกงมอแตครับ แต่เอาไปพาดอีกต้นก็ขันอยู่ครับ ขันเรื่อยๆครับ แต่ ฮัดยากครับฮัดโอ้มันดินครับที่ว่าฮัดยากนะมันดินครับไอ้เรื่องขันนะมันขันอยู่ครับ แต่มันดินเนาะ เลยเป็นนกที่ฮัดยากครับนกดินครับ เอาไปก็ดิ้นเลยครับ นี่ครับตัวตนหอยเจ็ดไฟเนาะ ผมก็ว่าจะเอาไปลองครับแล้วรอให้หลอดยาวกว่านี้หน่อยครับเอาไปลองครับถ้าเล่นได้ไม่ได้ผมจะเพาะครับ ผมจะเอาหาตัวเมียมาจับ เพาะพันธุ์เนาะครับ ถ้าเล่นไม่ได้เนาะเสียดายความหมานครับ ก็เสียงครับ นกติดดีอยู่ครับนกตัวนี้ครับ ออกไม่ค่อยพลาดเท่าไรด้วยครับ หลายตัวตัวตนเขาเนาะนานาอาจารย์ทุกท่านครับ กล้องก็ไม่ค่อยชัดเท่าไรด้วยครับ นี่ครับ ตัวเขาเนาะ เจ็ดไฟเจ็ดไฟครับ เป็นนกหมานตัวนึงครับในบ้านหนองหัวแรดเนาะบ้านพุนรงค์ครับ ถามใครใครก็รู้ครับตัวนี้ตัวหมานตอนนั้นครับแต่ตอนนี้เป็นตัวเจ็บ เขาก็โดนบ่อยนะครับนานาอาจารย์ทุกท่านครับ ว่าแล้วไอเด็กกระปุกมาแล้ว ไปไหม ไปไหม ไปข้างนั้นแหละ
ตรงไหนผมได้ลืมเมื่อกี้นะ
บอด เอ้ามึงก็ดูมาหวานด้วย
ไปกับไป
โอ้นี่เด็กกระปุกกับไปกับไปอ่ะ
ไม่พลาดครับ ไว้เมื่อไรไม่เคยพลาดครับนกหมัน
นี่ไม่ไม่เคยว่าจะพลาดตรงไหน
ไหนเอาไอ้น้ำบัตรมาลูก
น้ำบัตรรถนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เออไปก็ไปแล้วว่านนี่กูเที่ยวไม่สนุกเลย
เมียนเอาบัตรในกระเป๋าพ่อไอพี่เปียมเด้งในกระเป๋าหน่อยน่ะมันเป็นน้ำมันมีน้ำบัตรรถเขาอยู่
จะตัวไหนไปดีไหม
เอาไอ้ขากไว้อีกแหละกู
เอาไอ้คำเพลงไปแล้วมั้ง
โอ้ยสองกุกเลยเอาไอ้ตัวที่มันจะติดน่ะ
ทีเด็ดเนี่ย
เอ๊ะ
นกใหม่นี่นี่ก็ได้นกเขาชวาเลย
โอ้นี่นกน้อย
เขาชวา
พามาอัปเดตให้นะนาอาจารย์ทุกท่านเขาดูเนาะ นี่ครับหลายหลังครับ
ไหนอ่ะ
ถ้าเล่นไม่ได้ผมก็จะ
อันนี้เหรอ
ปล่อย
ผสมแล้วครับ
ไม่ใช่
อยู่ในกระเป๋าหน่อยมึงว่ากูว่ากระเป๋าหน่อยไหม
ทีนี่มันพูดภาษาคนไม่ค่อยรู้เรื่อง
บอกว่าอยู่ในกระเป๋าหน่อยกระเป๋าลูกน้อย
ที่ดำมันจะเป็นสีขาวล่ะ
นี่ครับ เฉลยวังนี่ครับเฉลยเจ้าคากเนาะ
อืมอืม นายรถบอลนายสอนนายรถบอล
ครับก็วันนี้ก็ไม่ได้ฝนลืมก็จะออกอยู่ครับ
จะไปแล้วไหม
ลานครับไปไปเอานกมาเอามานี่เด้อ ครับวันนี้ก็ ลาลาหน้าอาจารย์ทุกท่านครับเดี๋ยวมีคลิปให้ดูครับสวัสดีครับ